น้องวันใหม่รับบทเป็นนางแบบสาวช็อตเดียวเฟย์ พรปวีณ์ถึงกับต้องเอ่ยปาก ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักจริงๆค่ะสำหรับน้องวันใหม่ ฉัตรบริรักษ์สาวน้อยอายุ สิบสาม ปี ที่บอกเลยค่ะว่ามากความสามารถรอบด้านมากๆ ทั้งร้องเพลงเพราะ เต้นก็ได้ เล่นดนตรีก็เป็น ที่สำคัญนั้นก็ยังเรียนเก่งอีกด้วยค่ะ บอกได้เลยว่าครบเครื่องสุดๆ เป็นที่ภูมิใจของคุณแม่งามทิพย์และพี่ชายทั้งสามคนอย่างมาก และจะเห็นว่าพี่ชายทุกคน บอยปกรณ์ หน่องธนาและภัทร ฉัตรบริรักษ์นั้น ต่างก็ผลัดกันดูแลสาวน้อยคนเล็กแทนคุณแม่งามทิพย์เป็นอย่างดี ล่าสุดกับภาพที่ทำให้หลายคนนั้นแทบจำไม่ได้จริงๆ น้องวันใหม่ในลุคสาวสวยน่ารัก สวมบทเป็นนางแบบถ่ายแฟชั่นรีวิวกระเป๋าแบรนด์ดัง ต้องบอกเลยค่ะว่า inner นางแบบนั้นมาเต็มเฟรมจริงๆ ซึ่งภาพนี้บอยปกรณ์ได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆ ลูกสาวแม่งามทิพย์ไงครับ และภาพนี้เฟย์ พรปวีณ์ถึงกับเข้ามาเอ่ยปากขอว่า น้องวันใหม่อย่าเพิ่งรีบโต หลายคนเห็นแล้วต่างก็กดไลค์กันรัวๆไปเลยล่ะค่ะ ลุคนี้ของน้องวันใหม่เนี่ยโตเป็นสาวแล้วจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ